มัดรวมความแซ่บริชชี่ อรเนศ จากสาวเรียบร้อยตอนนี้เริ่มโชว์เอวให้ได้เห็นกันแล้ว เป็นอีกหนึ่งนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนเลยสำหรับริชชี่ อรเนศ และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอนั้นมักจะเห็นว่าริชชี่ชื่นชอบเรื่องการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก แถมในตอนนี้หุ่นยังเฟิร์ม เอวบาง ร่างน้อยแบบสุดๆ ยิ่งตอนนี้ริชชี่จากเมื่อก่อนเป็นสไตล์เรียบร้อย ไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่ แต่ตอนนี้เริ่มโชว์มากขึ้น ทั้งชุดอะไรเอ่ย บอกเลยว่าแซ่บไม่แพ้นางเอกคนอื่นๆเลย